13 สิงหาคมวันที่เราทั้งประเทศเจ็บปวดมากที่สุด คือวันที่ตุลาจากไป โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เกือบ1 ปีที่เราดูแลกัน ตลอดเวลาตุลาเติมเต็มความสุขให้เราอย่างมากมาย จนกลายเป็นความผูกพัน ความรักและความห่วงใย กิจกรรมและวีรกรรมของตุลาเป็นเหมือนแหล่งความสุขที่เติมเต็มชีวิตในแต่ละวันของพวกเรา เพราะการแสดงออกของตุลาในรูปแบบต่างๆ
ใครจะลุก
ความน่าเอ็นดูและความอยู่เป็นของเขาทำให้เราเนี่ยเกิดความสุขอย่างมากมาย ทุกช่วงเวลาในการดูแลเต็มไปด้วยความสุข ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขายิ้ม ตอนที่เขาแสดงออกถึงความขี้เล่นหรือทำตัวเป็นเด็กขี้อ้อน ทุกการกระทำของตุลาทำให้เรายิ้มและรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ซึ่งความสุขเหล่านั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ยากจะลืมเลือน
ยกล้อทั้งพี่ทั้งน้องแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มันก็เสร็จแล้วดิ
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก
ช้างเหรอลูก โอ้ยเอาแม่รัก โอ้ยก็จะไปหาที่ไหนให้หนูลูก โอ้ยโอ้ยจะเอาแม่รักเหรอลูก
เป่าด้วยเป่าด้วย ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
<laughs>
สู้ไม่ไหวยอมแพ้ ขอคารวะ
อืมหายอุ่นก็ขี้
1 2 3ชนะแล้ว
วันนี้ 13 สิงหาคม ถึงแม้ว่าวันนี้ในอดีตมันคือความเจ็บปวดที่ต้องลาจากกัน แต่1ปีที่ผ่านมาความทรงจำดีๆ คลิปภาพเก่าๆที่เราเคยดูแลกัน มันทำให้เรายิ้มได้นะ เพราะว่ามันคือความทรงจำที่สวยงาม
อ้วนน้องจะขี้
เหรอ
เปลี่ยนจากความเศร้าให้เป็นรอยยิ้ม ส่งต่อพลังแห่งความคิดถึงนั้นให้กลายเป็นพลังในการคิดทำแต่สิ่งดีๆ เพื่อตอบแทนความรักที่ตุลาเคยมอบให้เรา ตุลาไม่ใช่เพียงแค่ช้างที่ทุกคนรัก แต่ตุลาเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง เรียนรู้ถึงความสำคัญของการดูแลและปกป้องสัตว์ป่า การได้เห็นความแข็งแกร่งและความน่ารักของตุลาทำให้เราทุกคนเข้าใจถึงคุณค่าของชีวิต และการให้ความรักโดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะตุลาคือสัตว์ป่าที่ทุกคนรัก
ไม่หล่อตรงไหน